สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่ รายการ Talk with me สนทนาสไตล์ภชิรวิชญ์ ในวันพฤหัสนะครับที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Talk with me วันนี้เรามาพร้อมไพ่ชุดสองสำรับ คือไพ่ Spell Castle และไพ่ อ่า Russian Tarot นะครับ ซึ่งเราจะมาคุยกันในช่วงแรกนะครับ ที่เราจะพูดถึง ชีวิตของคนในวันพฤหัสผ่านไพ่ธาโร่กันว่าคนวันพฤหัสในรอบเจ็ดวันนับจากนี้เนี่ยชีวิตเขาจะเป็นอะไรได้อย่างไรกันบ้าง นะครับ Talk with me อาจจะไม่ลงเขียนแต่จะเริ่มลงเขียนว่าเป็นของวันอะไรนะครับ เพื่อคนจะได้เข้ามานั่งอ่านกันได้ง่ายเนาะเพราะเราไม่ได้เขียนชื่อปกไว้ก็โอเคเรามาคุยคุยถึงคนวันพฤหัสนะครับดูซิว่าคนพฤหัสในรอบสัปดาห์เนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง คนพฤหัสนะครับได้ไพ่ส่วนตัวไพ่ประจำตัวขึ้นมาเป็น Seven of Wands กับหัว สิ่งที่ทำอยู่ ภูมิใจไหมทำอะไรเสร็จคุณคาดหวังคุณทำมาตั้งนานคุณทำจนเสร็จคุณรอความสำเร็จรอการตอบรับแต่ช่วงวันนี้นะครับช่วงชีวิตของคุณมันมีแต่การรอคอยแต่ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่คุณทำไปมันให้การรอคอยนั้นดีขึ้นไหม ไอ้ไม่ไม่ทำให้ผลงานนั้นดีขึ้นไหมบอกทำให้ผลงานนั้นดีขึ้นแต่ด้วยความว่ามันยังต้องมีการรอคอยอยู่ครับมันก็ต้อง ใช้ การรอเวลาลังเลสงสัยไหมเจ็ดไม้เนี่ยมันเป็นการทำโดยความตามใจทำตามสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกทำตามสิ่งสัญชาตญาณของตัวเองทำตามความสามารถของตัวเองโดยนำโดยสัญชาตญาณการตัดสินใจอะไรก็ตามจะนำมาโดย คือบางทีบางคนเขาใช้เรียกว่าไงมันจะมีคนทำงานอยู่สองด้านก็คือทำงานโดยใช้สัญชาตญาณกับงานใช้หลักฐานใช่ไหมเป็นตรรกะอะไรก็ตามเนี่ยแต่คนวันพฤหัสเนี่ยช่วงเนี้ยอะไรก็ตามอยู่โดยสัญชาตญาณแต่นะช่วงมีความลังเลสงสัยก็คิดว่าอันนี้ฉันทำถูกเป้าวะอันนี้มันผิดมันเหมือนกับมาประเมินประเมินเพราะเหมือนจะต้องรอคอยสิ่งต่างๆให้สนองตับกลับมาทำอะไรไปแล้วก็ตามให้คนเข้าใจไหมคนน่ะรู้คุณทำได้คนน่ะเข้าใจว่าคุณทำได้แต่คนน่ะยังไม่ตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการหรือผลที่คุณต้องการยังไม่ตอบรับกลับมาหาคุณงั้นคุณเลยเกิดความลังเลสงสัยในชีวิตว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ยแม่งถูกหรือผิดวะทำไมหลายๆเสียงมันเริ่มพูดแบบ ไม่ใช่หรือเปล่า เนี่ยคนพฤหัสจะรู้สึกติงติง ในความคิดอยู่พอสมควรนะครับคราวนี้มาเรื่องการงานคนพฤหัสครับการงานคนวันพฤหัสนะครับได้ไพ่มาเป็น แต่ Knight of Wands กับหัว Knight of Wands กับหัวจริงๆแล้วตอนก่อนหน้าเนี่ยคุณอาจจะทำงานโดย เขาเรียกว่าไงดี ในมุมหนึ่งที่ผมเห็นจากไพ่นะ ถ้า Knight of Wands มันทำงานโดยสม่ำเสมอเชื่องเชื่องช้าๆทำมาตามความสามารถของตัวเองเชื่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าเออ Knight of Wands กับหัวแล้วไพ่สำรับเนี่ย Spell Castle มันหมายความว่าเหมือนกับปลุกวิญญาณตัวเอง อยากทำให้อะไรมันก็ฉับไว แต่ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาทำซ้ำๆซ้ำๆอยากทำให้มันฉับไวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือมันซ้ำๆถามว่าดึงอารมณ์แรกก่อนทำไมมันถึงซ้ำๆหรือเชื่องช้า การงานของคนวันพฤหัสบางอย่างเหมือนติดลมบน ก็บอกคำนี้นะครับ อย่าให้มันฉับไวไงก็ตามมันเหมือนจะต้องรอเวลา แต่สิ่งที่คุณทำไปถูกไหม ถูก การย้ำจนคุณเป็นผู้ชำนาญการไปแล้วในงานที่คุณทำในแขนงต่างๆเหล่านั้น งั้นอะไรก็ตามที่มาหาคุณก็จะวนอยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นเลยคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากให้มันเสร็จไวๆอยากให้มันจบไวๆอยากให้ เออตรวจสอบซิ รับมอบซิส่งมอบซิให้เสร็จไวๆเพื่อคุณจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ คุณที่เกียจนั่งรอแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องให้คุณต้องมานั่งรอ อีกเช่นเดิมงั้นคุณอาจจะอาจจะมีบางอารมณ์ที่รู้สึกว่าเบื่อเบื่อหน่ายๆต้องบอกคำนี้นะครับคราวนี้ เรามาดูซิครับว่าการเงินคนวันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง การเงินนะครับคนวันพฤหัสตกเป็น four of ครับมีแต่ใช้ไม่ได้มีแต่ใช้ไม่ได้มันอึดอัดกับการเงินที่มีคือถามว่ามันไม่ได้แต่แต่ตีเอาดีบอกมีมีทางเป็นไปได้ บางคนบอกอุ้ยเขาอาจจะมีจนเขาไม่รู้ว่าจะใช้อะไรก็ได้ นั่นคำพูดของพวกคุณเนาะ แต่จากไพ่ที่ผมเห็นเนี่ย Seven of Wands มาเจอ Four of Cup ต้องตอบว่าการเงินดีไหม จะใช้จ่ายอะ แต่ยอดมันไม่สรุปอะ เงินอยู่ในมือแต่ใช้ไม่ได้อะ เงินที่วิ่งอยู่ในมือเนี่ยคืออย่างนี้ บางทีต้องสำรองเงินออกไปก่อน แล้วคาดหวังว่าเงินที่ได้กลับมามันจะต้องอะไร ถูกไหมแต่เงินมันไม่ได้กลับมาตามอย่างที่สำรองไปหรือการวางแผนไว้งั้นการใช้จ่ายไปก่อนการเป็นเงินทดลองเอาเงินทดลองคือคุณมีเงินถืออยู่ในมือแต่คุณไม่สามารถใช้มันได้อย่างใจ เพราะกังวลว่าเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะไม่พอเดี๋ยวต้องมีการมาเบิกอันนี้หรือเปล่าหรือก็จะต้องมีอะไรเข้ามาที่ต้องให้ต้องมานั่งใช้จ่ายที่จำเป็นกว่าหรือเปล่า งานเงินของคุณเลยดูเหมือนละล้าละลังอึดอัดสร้างซึ่งความลำบากใจไม่สบายใจทั้งที่เป็นเงินคุณนะ บางคนครับในมุมมองหนึ่ง จะทำงานต่ออะ แต่เงินไม่มา จะลงทุนไปให้ก่อนแล้วจะได้คืนเมื่อไหร่ล่ะ ไม่มั่นใจกับสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ เนี่ยอารมณ์การเงินของคุณจะเป็นประมาณนี้เขาเรียกว่าลาลาลาหลังงั้นการเงินมีไหมมีครับ ดีไหมใช้ได้แต่ไม่ได้ มีความสบายใจที่จะใช้ มันก็ต้องถือรอถือรอถือรอตลอดเวลาคำตอบบางทีบางครั้ง อยากจะช่วยเหลือคนอื่นแต่ ลืมนึกถึงตัวเองคำตอบบางทีบางครั้งก็เลยกลายเป็นว่า เดี๋ยวนะครับขอปรับขากล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้กล้องมันจะขยับขยับหน่อย บางทีมันก็เลยกลายเป็นว่า ตัวคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ย อะไรกันวะ ทำไมมันไม่สะดวกโยธินเหมือนอย่างที่คิดเลย ก็ลองไปปรับดูนะครับ เรามาดูต่อครับในเรื่องต่อไปคือ ความรักของคนพฤหัสการทำความรักของคนวันพฤหัสด้วยว่าการทำอะไรก็ตามคุณจะพูดคุณก็พูดไม่หมดคุณจะแสดงออกคุณก็แสดงออกไม่หมดบางทีบางอย่างที่คุณเห็นคือคุณรู้อยู่แล้ว บางทีคนรักเขาไม่รู้กับคุณหรอกนะเขาไม่สนุกด้วยกับคุณหรอกนะบางครั้งบางทีครับคำพูดที่คุณพูดเล่นๆพูดเหมือนไม่ได้คิดอะไรคำพูดที่แสดงออกไปมันบางทีบางครั้ง มันทำไปโดยเหมือนเหมือนนิสัยส่วนตัว คือบางทีเคยเป็นกันไหมแบบ ผมว่าคนพฤหัสหลายๆคนคงเป็น คือรู้อยู่แล้วต้องเป็นแบบนี้ก็คิดไว้อยู่แล้ว คนรักไม่ต้องการคำนี้ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ ทำไมไม่เตือนก่อนล่ะแล้วเตือนไปเธอก็ไม่ฟังนั่นสิแต่เธอก็ต้องเตือนก่อน ฉันอาจจะฉุกคิดทีหลังก็ได้คือตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความรักอะคำพูดคุณอะไรก็ตามมันมันไม่ได้ว่าผิดแต่มันไม่ถูกอารมณ์ คนรักคุณสักเท่าไหร่นะมันนำพามาซึ่งปัญหา ความขัดแย้งความไม่เข้าใจระหว่างคุณกับคนรักได้โดยสม่ำเสมอแล้วเขาก็มองว่าคุณแม่งทำอะไรทุกอย่างมันเล่นๆไม่ใส่ใจคุณเล่นกับความรักคุณเล่นกับความรู้สึกคุณไม่รู้แล้วเขาคิดอะไรคุณไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงบางทีบางครั้งเขาทำอะไรให้คุณอ่ะคุณก็ฮึไม่ใส่ใจแค่นั้นอ่ะแบบโอ้แค่นี้เองเหรอ บางทีคุณไม่รู้หรอกโหเขาทุ่มเทแค่ไหนกว่าจะได้มา เขาทำขนาดไหนเขาเสี่ยงขนาดไหนกว่าเขาจะได้มาแต่ความพูดคุณมันทำลายสลายทุกอย่างลงไปหมดบางทีบางอย่างครับหุ้ยเขาอยากจะทำเธอไพ่อยากพาคุณไปกินดีๆคำพูดคุณสะท้อนกลับไปหรือแสดงออกไปทำให้เขารู้สึกหมดอารมณ์ คนรักก็มีหัวใจนะครับความรักก็มาจากหัวใจนะครับงั้นอย่าทำให้มันสูญเสียหรือเสียหายไปมากกว่านี้ มาเรื่องสุดท้ายครับของคนวันพฤหัส สุขภาพ สุขภาพของคนวันพฤหัสนะครับณช่วงเวลานี้นะครับจริงๆเลยเนี่ยการทำงานหนักเกิดการพักผ่อนน้อยร่างกายอ่อนเพลียนะครับสุขภาพของคนวันพฤหัสเขาบอกว่า มันมีปัญหาในเรื่องของความคิด ต้องบอกงี้นะ มันมีปัญหาในเรื่องของความคิดถามว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเครียดอยู่พอสมควร คิดจะประมวลคิดจะจัดการจนให้ตัวเองเหมือนเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอ ตีอารมณ์ประมาณนี้เหมือนคนพักผ่อนไม่เพียงแต่พยายามมาลุกขึ้นมาสู้บอกตัวเองก็ต้องทำ บางทีบางครั้งครับ ตีอย่างนี้ว่ามันมีโอกาส ปัญหาสุขภาพในสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนพฤหัสในช่วงนี้เลยนะมีโอกาสผิดหวัง มีโอกาสเสียใจเสียความรู้สึกทำให้รู้สึกป่วยได้ง่ายบางคนเขาเรียกบางคนเขาเรียกเหมือนโรคตรอมใจ จากความผิดหวังเหล่านั้นนี่คือสิ่งที่คนพฤหัสต้องระมัดระวังแต่อีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นคือการทำอะไรก็ตามซ้ำๆซ้ำๆมากๆแต่อีกด้านที่เห็นนั้นเนี่ยบอกเออจะทำแล้วก็ตามเกี่ยวของมีคมระวังไว้หน่อยนะจะพูดคุยอะไรใครก็ตามเนี่ยถ้าหั่นถือมีดหั่นของตัดกรรไกรตัดของหรือกำลังเปิดอะไรอยู่ถือมีดอะไรที่มันเป็นของมีคม จะคุยอะไรใครก็ตามก็วางก่อนนะหรือไม่ก็ทำเสร็จแล้วค่อยคุยบอกเขา อย่าทำไปเลยมีโอกาสที่จะของแหลมคมบาดได้นะอะไรก็ตามเกี่ยวของแหลมคมก็ระมัดระวังหน่อยบางคนถือถือแก้วอยู่จับแก้วแก้วแตกบาดมือเฉยเลย เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนวันพฤหัสอ่ะโอเคครบละสำหรับคนวันพฤหัสใน Talk with me ในช่วงแรกนะครับเราจะเข้ามาสู่ช่วงที่สองครับมีคนตั้งชื่อช่วงให้ละ Tarot สามร้อยหกสิบองศา เราจะมาคุยถึงเรื่องไพ่ธาโร่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับเราพูดถึงไพ่ The Fool ใน ในไพ่ธาโรต์จริงๆมันก็มีสำรับรับและสำรับรับก็มี The Fool นะแต่นี้เราจะพูดถึง The Fool จากไพ่สำรับนี้ครับ Saint Petersburg Russian Tarot นะครับ คราวที่แล้ว อ่ะขอนำเกริ่นไปถึงคราวที่แล้วเราพูดถึงสถานการณ์ทั่วไป The Fool จะเล่าถึงสถานการณ์ทั่วไปอย่างไร รายละเอียดผมอาจจะเล่าไม่ครบไม่ตรงแต่โดยธีมนะครับน้องบอกโดยธีมจะเล่าในเหตุการณ์นั้นจะเป็น ไม่ สี่ ดับเบิลยู ก็ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช โดยเสมอ นะครับเพื่อให้คุณได้มองเห็นมุมมองที่แตกต่างมากกว่าความหมายไพ่ที่เดิมที่มีอยู่แต่เราจะได้ไปรายละเอียดในสถานการณ์ทั่วไปแล้วเราอะไรต่อดีครับการงานสิ ธีม basic basic เลย การงานของ The Fool The Fool การงานคืองานอะไรล่ะ มีคำพูดคำหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ยินมาหลายครั้งละ The Fool ทำงานเกี่ยวกับบาร์น้ำ ถ้าคนใช้ไพ่ไรเดอร์เวท คุณจะรู้สึกคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นแหลมที่ยื่นออกไปเป็นแท่นนะครับแล้วก็ยืนอยู่แต่งตัวพูดคุยสนุกสนานมีการละเล่นนู่นนี่นั่นมันมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางคนบอกทำงานเกี่ยวกับบาร์น้ำ เอา The Fool อีกอันหนึ่งอะงานอะไรอะ ทำงานเกี่ยวกับเด็ก เป็นเด็กเป็นอะไรก็ตามที่พบเจอง่ายโดยสม่ำเสมอ ขายของเกี่ยวกับเด็กนี่คำตอบกำปั้นทุบดินเลยนะของสไตล์ของ The Fool ตามตำราที่เขาเขียนไว้เลย แต่มีอันที่สนุกก็คือว่า ทำงานเป็นอันนี้อันนี้คนอื่นเขาเล่านะแต่ยังผมยังไม่ถึงข้อที่ผมเล่านะผมเล่ากับประสบการณ์ที่คนอื่นเขาเล่าเขาอ่านไพ่ The Fool พูดถึงการงานไว้ ก็บอกว่าทำงานเป็นอ่า bellboy ใช่ไหม bellboy ในในในศัพท์จริงๆก็คือ เด็กเปิดประตู ไม่ใช่คนยกของด้วยนะ เป็นคนเปิดประตู bellboy ก็ได้ไม่ผิดทุกอันเนี่ยไม่ผิดเลย แต่ในจุดจุดหนึ่งครับ The Fool คือการเดินทางคุณทำงานอะไรก็ได้อีกตำรานึงเขียนว่าคุณทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการผจญภัย การนำพาการนำส่งนะครับการ การได้ไปในที่ต่างๆพาคนไปทัวร์ยังได้เลย แต่การพาคนไปทัวร์คุณไม่ได้เป็นเมนหลักคุณเหมือนเป็นตัวประกอบหรือเป็นตัวเสริม อย่างนี้ก็ได้นะพูดกับงานอะไรใช่ไหมเราคุยว่ามันงานอะไรเนี่ยก็เป็นตัวเนี้ยก็ได้เช่นเช่นเดียวกัน แต่ถามว่า The Fool งานที่เห็น ถ้าบอกเป็นงานที่มัน จริงๆแล้วเริ่มต้น The Fool คือจะเป็นงานอะไรที่ไม่ค่อยคงทนถาวรไม่ได้อยู่นานงานเป็น job by job หรืองานเป็นแค่แบบ เป็นช่วงๆตามเทศกาล ตาม อย่างเช่นแบบเฮ้ยงานจะเยอะในช่วงไหนช่วงหน้าฝนเนี่ยงานจะน้อยการออกไปขายของตามตลาดนัดงานจะน้อยการออกของตามเทศกาลต่างๆงานจะน้อย ก็จะมาเจอในช่วงเทศกาลคือช่วงของปลายฝนต้นหนาว ไปถึงฤดูร้อนงานเทศกาลเขาจะเยอะถูกปะ เนี่ยไปทำงานตามเทศกาลทำงานตามช่วงเวลา งานไม่ได้อยู่โดยถาวรเนี่ยอันดับแรกที่ผมมองเห็นงานอะไรมันมีมงลุกไปกว่านั้นอีกในจุดเมื่อกี้ที่นั่งคุยคุยกันมันก็จะเห็นว่า The Fool ทำอะไรเกี่ยวกับการละเล่นตามงานวัดเห็นไหมมีการละเล่นเครื่องเล่นเครื่องนู่นนี่อย่างนั้นก็ได้ นักแสดงได้ไหมผมบอกเป็นการที่ทำแล้วก็ตาม มันอยากแค่อยากแสดงออกเป็นการเปิดหมวกได้ แต่ไม่ได้เป็นการพูดนะเป็นการแสดงเปิดหมวก แสดงอะไรเป็นการละเล่นต่างๆ juggling หรืออะไรก็ตาม ได้หมด นะครับ คราวนี้ พูดถึงเรื่องงานงานอะไรไปแล้ว และงานเนี้ย เหมาะสมกับใคร งานนี้เป็นงานอะไรบอกจริงบางอย่างนะ The Fool เริ่มต้นด้วยความไม่รู้อาจจะเป็น trainee เป็นใครในงานนั้นอาจจะเป็น trainee อาจจะเป็นเด็กที่ทำงานเอกสารทั่วไปหรือเป็นแอดมินทั่วไปช่วยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ เนี่ยคนที่เหมาะสมกับงาน The Fool ในงานนั้นๆนะถ้าพูดถึงเป็นบุคคลลงมาเออเป็นรุ่นน้องว่ะเด็กมาใหม่เป็นเออเขาเรียกว่าไงนะ เป็น rookie ใช่ไหม บางทีเขาเรียก newbie rookie เป็นคนที่ทีมงานเข้ามาใหม่แต่ผมบอกว่าเป็นเหมือนกับเด็กฝึกงานเด็กพาร์ทไทม์ นะถ้าพูดถึงบุคคล ในเรื่องของสายคำว่างานนะ เราจะไปคุยว่าเฮ้ย The Fool แปลว่าเด็กก็ต้องเป็นเด็กสิไม่ใช่ไม่ใช่เราพูดถึงในสายของงานว่างานเนี่ยถ้าพูดถึงงานเนี่ยถ้าพูด The Fool เปิดขึ้นมาเนี่ยในงานจะเป็นใครก็บอกเป็นเด็กฝึกงานเด็ก เอ่อเขาเรียกเด็กรายชั่วโมง พาร์ทไทม์อย่างเงี้ยได้ นะครับ เราพูดไปแล้วว่า งานอะไร งานนี้เกี่ยวกับใคร งานนี้อยู่ที่ไหนล่ะ ต้องบอกคำนี้ว่างานตรงเนี้ย จริงๆมันอยู่ไม่เป็นที่ นะครับไปอยู่ตามการแสดงสินค้าศูนย์แสดงสินค้าก็ได้นะครับ The Fool มันอยู่ที่เขาเรียกว่าสาหสรรพสิ่งคือรวบรวมทุกสิ่งสร้างสรรค์รวม The Fool จะมีการแต่งตัวหลากหลายในตัวเองถูกไหมอาจจะเป็นมอลก็ได้อาจจะเป็นพลาซ่าก็ได้หรืออาจจะเป็นตึกที่แบบโอ้ยมันมีคนมาอยู่เยอะๆก็ได้หรือว่าเป็นลาน เป็นลานเช่นลานกิจกรรมของสนามแข่งรถ อะไรเงี้ยงานกิจกรรมของสนามกีฬา อ่าเขาเรียกลานอเนกประสงค์ อยู่ในศาลาประชาคมศาลาอเนกประสงค์ได้หมด ที่มันสามารถทำงานได้หลากหลาย สถานที่เป็นสถานที่ประเภทประเภทนั้นมันไม่ใช่ที่ห้องปิดทึบนนนี่นะแต่ถ้าจะสถานที่บางอย่างเขาบอกนี่เลยนะครับเชิงหน้าผา ไปในที่เปล่าเปลี่ยวเชิงหน้าผา นะมีน้ำด้วย นะครับหรืออะไรก็ตามที่มีอะไรที่มันยื่นยื่นอ่ะ นี่คือสถานที่นี่คือตามหลักของไพ่เลยนะ ตามความหมายของไพ่ยิปซี The Fool เนี่ยแหลมยื่นยื่น บางทีไปเจอนั่งมองมองจะมองแบบไหนไม่มองนั่งคุยกัน ก็สมัยนักเรียนแรกๆเป็นนักเรียนแรกๆพูดถึง The Fool พูดถึงสถานที่ในการงาน เฮ้ยอะไรที่เป็นเพิงหมาแหงนน่ะตรงนั้นทำงานได้ ผมก็นั่งเออว่ะมันเป็นแหลมยื่นๆเนาะ มันก็ไว้ประดับความรู้อ่ะเราไปแล้วงานอะไรงานคือใครงานที่ไหนและงานได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ จริงๆได้เห็นพวกเนี้ยการแต่งตัวสนุกสนานมันงานเทศกาล ถูกไหมครับเกิดขึ้นเป็นเทศกาลไม่ได้ถาวร The Fool บางครั้งบางคนอาจารย์บางท่านตีเลขศูนย์นี่คือมฤตยู คือดาวเนปจูน ถูกไหมครับงานเปิดตัวไงครับเมื่อไหร่เมื่อที่ต้องเปิดตัว มาต้องใช้การเปิดตัว The Fool จะเป็นเหมือนตลกหน้าฉากตลกหน้าม่านในการแสดง เกือบทุกครั้งที่มาเชิญแขกเรียกแขกเข้ามานั่งดู เป็นพิธีกรสารพัดที่เรียกคนเข้าไปงั้นเมื่อไหร่เมื่อต้องเปิดตัวครับ เมื่อต้องเปิดเมื่อได้เป็นแต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ ที่มันเป็นวิธีเออเป็นเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าผมเห็นอันเนี้ยผมจะเห็นถึงงานเทศกาลเช่น งานตรุษงานศาสตร์ สงกรานต์ นะครับเอ่อเทศกาลอีสเตอร์ Thanksgiving นี่ไม่ใช่ อันนี้คือเมื่อไหร่ นะครับถ้า scope ของเราเล่าไปเรียบร้อยแล้ว ที่ไหนเราพูดแล้วเมื่อไหร่เราพูดแล้ว เป็นใครและทำอย่างไรล่ะ ถึงจะเป็น The Fool ในการงานก็ทำงานโดยเต็มที่สุดความสามารถ The Fool ก็เอาให้มันสุด The Fool เป็นงี้จริงๆนะทำแบบ เหมือนทำให้หมดแรงอะ เอาให้มันสุด เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ถึงเวลาต้องมีคนมาเตือนเลยอ่ะพอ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 เลิกเลิกให้ทุกคนสนุกสนานเท่ากันหมด ทำอย่างไรทำให้ทุกคนสนุกสนานเท่าเท่ากันหมดทำให้ทุกคนเข้าใจในธีมนั้นเท่าเท่ากันหมด แล้วก็ทำโดยที่เขาใส่แบบสุดๆไม่มีกัก The Fool บางครั้งถ้าพูดถึงการงานอาจลงกับรายละเอียดของการงานดีงานอะไรบางครั้งที่ก็เป็นนักแสดงนะ บางครั้งบางทีเขาก็เป็นนักแสดงนะ เป็นคนที่หัดแสดงเป็นคนที่พยายามแสดงให้คนเห็นเห็น ก็เนี่ยสำหรับ The Fool ที่เราจะพูดถึงเรื่องการงานในโดยใช้หลักของไม่ สี่ ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ก็ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ต้องบอกคำนี้นะครับก็ครบละแล้วสมควรแก่เวลา ใน Talk with Me ทั้งสองช่วงทั้งที่จะ Talk with Me ผ่านไพ่ที่เล่าถึงชีวิตของคนในแต่ละวันผ่านไพ่ธาโรต์แล้วก็ Talk with Me Tarot สามร้อยหกสิบ สไตล์ภชิรวิชญ์ นะครับก็ลองติดตามรับชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านธาโรต์และผมอากูภชิรวิชญ์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ